วันนี้ครบ1 เดือนแล้ว วันนี้30 ตุลา น้องบอมครบ1 เดือนแล้วครับ ตื่นเช้ามาครบ1 เดือนแล้ว
อืม น่ากินเชียว
วาย ทำหน้า เหม็น อาบน้ำยังเนี่ย
ยัง
น้องบอมอาบน้ำยัง
ยังไม่เสร็จ
น้องบอมยังไม่อาบน้ำเลย ใช่ไหมลูก น้องบอมยังไม่อาบน้ำเลยเนาะ แล้วทำไมน้องบอมไม่อาบน้ำอ่ะลูก รอแม่อาบให้ไม่ต้องรอไม่ต้องรอแม่อาบให้น้องบอมลุกไปอาบเองเลยลูก ใช่ไหมน้องบอมลุกอาบเองเลยได้ป่ะ ได้ป่ะลูก วายตดด้วย ตดเหม็น ตดเหม็นป่ะ วายออก มาเป็นพายุเลย มารัวเป็นปืนกลเลยลูก ตดด้วยหาวด้วย ใช่ป่ะ ตดด้วยหาวด้วยเหรอ รัวเป็นปืนกลเลยเช้านี้ อืม อืม อืมอืม ไปดีกว่าแม่เตรียมน้ำเสร็จแล้วไปอาบน้ำเลย ถ้าทางหนูอื้อเสร็จแล้วด้วย
ใหม่
<laughs> ใช่ปะ ใช่ปะ รัวเป็นปืนกลมาขนาดนี้ ตูดหมึก ไปไป อาบน้ำ เดี๋ยวพ่อได้ไปทำงาน